ฮะ เงินยังมา ครับเดี๋ยวพักไงหรอบ่
เป็นรีวิวเลย
โอ้คุณเดีย ครับ สิกลับเลยวะนี่บ่เอานะ พี่พังบักไงพี่น้องเอ้ย พี่ส่วนกันกลับแล้วไหม พี่น้อง พออีกแล้วอันนี้อันนี้ห้างอยู่ต่ำพร้อมไหมพี่น้อง ก็คือตะกี้นี่ตะกี้อยู่สูง อ่าฮะ ว่าเป็นไดดำคือลือเลยพุ่นน่ะ อุ้ย อ่า เดี๋ยวพ่อกัน <laughs> หาเด้อ
หอดรถ
อืม
ใส่ไต่ตาเลยซะ
อ่าถือ เต็มเต็มเลยตี้
เต็มเลย
จักโตแล้วตะกี้นี่ถือกระนำอ่ะ
หลักๆสองโตยืน แขนอีกบนนับ
<laughs> เออเพราะแม่นมันเอาเข้าไปกระนำได้แล้วมันออกมาได้หรือเปล่า อืม ใส่ทูบแล้วนะปัตตานี
ใส่โต นี่ชิบหายเลย
<laughs> เป็นไดพี่น้อง อืม สิใส่สิสิ ไอ สิเอาแบบสดๆบ่ต้องใส่ไฟใส่หยังเอานะโอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตัวซอย
ถือซัดเอาซะหน้าแดงเลย ไอ้มึง
หน้าแดงหน้าค่ำเลย
<laughs>
ห่อนก็ป้องกันสูงก็ป้องกันน้ำอีก
อืม อืม มา มาไอ เจอห้างที่สองบ่เอาแล้ว ต้องใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือละ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ วางแผนที่เอาพี่น้อง สิเอาแบบใดวิธีใด
อยู่กลางคนอยู่
ก็นั่นแหละมันก็อยู่กลางกันแล้ว แต่ว่ากิ่งอยู่ตรงนั้นเด้ ขั้นขั้นเข้าไป ไปเขาท้องผุนบ่ใกล้วะนั่น
สูงเด้
ฮะ
ไปทางคนเขาขึ้นสูงเด้เขาก็สิต้องได้ปีนป่ายขึ้นเอาคือเขาเด้
อ่า
กะว่าจะเข้าโม มนเข้าไปนี่แล้วก็ตัดนี่ออกแล้วก็เหยียบ
อืม
เหยียบง่ายนี่แล้วโน้มขึ้นไปเอา
อ่า ว่าตัดโดนได้บ่นี่
ทางที่ก็โดน
เออนั่นแหละ
โดนคือกัน
ลองลองลองไปเบิ่งท้องผุนดู
ทางนี้ก็โดนเจ้าก็เบิ่งง่ายที่มันออกมาอยู่ล่ะนี่แหนง
โดน อ่า
นี่ค่าซ้ำกัน
บ่ โอเค
แถมปีนเอายากกว่าอีกทั้ง
เออเอา ท่านน่ะก็จัดการเท่านั้นแล้วคันว่าทั้งนี้ง่ายอ่ะ <laughs> ไฟมาหล่อเถอะ มาสั่นก็เดี๋ยวก็แตกอีก ไปเตรียมไฟ ไปเตรียมไฟก่อนเด้อ อืม ทางนี้ที่ไรบ่
อืม
อืม ไปแล้วไปแล้ว อืม จุดครบจุดธูป จุดธูปเอาควนไล่มันไปก่อน อ๋อมันก็เข้าไปอยู่สักกลางต้นเลยเนาะ
เกี่ยวกับโมแดงไปซื้อไอ้เอาไฟตัว
เออ
ว่าเอาหัวแม่นี่เลย
นั่นแหละ
มันบ่มี
ซื้อข้าวเดียวเนาะเออไปซื้อที่แรกก็อันนี้แล้วบ่เอาดอกว่าซั่น <laughs>
เทพเนาะ
เออ
รู้จักบ่ว่าเทพ
เออ
เทพบ่
เออเปล่าไปเอายังไว้เลยติ ฮะ
ฮะ
เปล่าไปเอาไฟยังไว้เลย ถือกมันสมบ่ล่ะ แห่ห้างมันแตก
เพราะท่านได้ไปใช้มาใส่เลยผม
อืม
เอาแล้ว
น้ำหรือมิ่ม
น้ำ
อยู่บ้านสบายสบายก็บ่พากันอยู่เนาะ เออ
ห้างกระดาษตัวนี้
ฮะ
ห้างกระดาษ
เด้
รู้จักบ่
ห้างกระดาษไปไหน
คือมาเอ่อจับ คือมาเฮ็ด
บ่ เอา
เพราะว่าน้ำหวานอาจจะมีน้อย
เออ
มีบ่หลาย
อ่าหัวแต่มาอยู่ติ
อืมมันก็มาจับ
เอาห้างมันคือใหญ่อยู่
มันมีห้อยจับค้อนขึ้นมาแล้วดิ
อ่า
ห้อยดำๆ มันเป็นหยังมันคือใหญ่ค้อน คือว่ามันว่ามันอยู่นอกห้อง
เออ นี่มือเขาไปเอาได้นี่ปั๊บนี่มันได้ยากเลยเนาะ
อืม เดมีได้เอาว่าปานใดดอก หาออกมาคิดนำเด้อ
<laughs>
ก้อนั่นก้อนี้ห้างแตก
อ่า ย่านหั่งมันแตกกระพ้องกันเต้
อืม
<laughs> อ่า เลยไปความจริงไป เคลียร์ทางพี่น้อง จากไอ้หกหกน้ำเต็ม หรือจนแปลนเอิดเติด เพราะสันกะเขาบ่ถึงครับ ว่าว่าสิเข้าไปถึงได้ ต้องค่อยๆตัดพร้อมเด้อพี่น้อง
ลองเบิ่งหั่นแหล้วถึงน้ำเจ็บคือกันเด้
เออ อืม มันแล่นหนีควนเพิ่นไปอุ้มปุ่มลงถึง เฮ้ยหัวน้ำหวานหน่อยเดียว
อืม
ฮะ
เอาบ่ไง เอา
เอายัง
บ่ เกิดไฟคือดับ เลือก
เรียกปฏิบัติดิ
เลือกปฏิบัติแท้
<laughs> อืม
โอ้ยังอันอันแรกเขาผ่านอิหยัง
อืม
ผ่านหยัง
เนาะบ่ได้เอาควน บ่ได้จุดธูปใส่
อืม เจ้าคิดคือข่อยบ่ก็ได้
นั่นแหล้ว มันก็สิคนมากวนมันก็สิมาไล่ อันนี้เนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
อันนี้มันย่านควนไง
นี่ดอกสองค้อนเลยบ่พี่ ปกติ
พอพอเขาจุดควนไปปุ๊บมันก็ว่าแต่ สิเป็นไฟปงไฟป่าหยังมันก็สิเอา
มันจะแตกห้าง
เออมันสิเอาน้ำหวานมันหนี ความความหมายอ่ะตัวตัวแม่มันน่ะสิพากันไปดูดน้ำหวานเด้ ดูดดูดดูดน้ำหวานเสร็จปุ๊บมันก็สิ ทิ่มหั่งน่ะนะ
อืม
ความหมายมันน่ะ
อืมสองค้อนเลยเห็นบ่ปกติมันใช้แค่ค้อนเดียว
อืม เออ
ไม่
นั่นแล้ว ย่านบ่อยู่เนาะไม่มันน้อย
ข่อยย้านไม้มันดีดเราหมุน
มันแม่นสามอันพุ่นบ่
สองสอง
สองนะ
อืม
อืม
ย้านบ่ย้านหยังดอกย้านย้านไม้มันดีด
ดีดโป๊ะออกไป <laughs> แตกครึ่ง <laughs> อืม
เอาไปเฮ็ดหยัง
อืมก็นั่นเดียว
ตัดได้บ่ ตัดได้บ่
ได้เบิดเลยเป็นยังสิตัดบ่ได้ เข้าบ่ล่ะ
ได้หมด
อืม
ขึ้นอยู่
อืม
นี่ล่ะอัน
น้อยๆแต่มองมันดึงมันเกาะดี
อืม ล้มโตดี
ล้มโตติ
อืม
ว่า ล้มโตถลำอ่ะนะ ดีดบ่
เดี๋ยวเอาเอาชุดนี้เอาไป มันสิเคียนข่อยจั่งใดบ่รู้ อนาคต
คึบครับ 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 อืมอืมอืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา คึบคึบ
อยู่จริงแห้งบ่ได้
อืม มาแล้วพี่น้อง ว้า ดำคือมือฮะ
โอ้สวยงาม
อืม
ใส่มือปัดเลยบ่
เออ บนบน บนต้องนั่งต่ำๆไว้ บนบนอืมบน บินมาหากูไหม <laughs>
เอาน้ำ
จะบินมาหากูไหมไปทางอื่นพุ่นนะ
เนี้ย
เฮ้ เหมือนยัง แจ๋ว
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ลาบ ให้ลาบมือนี้
ไป
ไป
ไปไป
อืม
น้ำหวานกินเปี้ย
อืม หัวหน่อยแต่ว่าหักน้ำหวานหลายดิ
อืม
บนนะ
ข้างกระดาษแต่ว่าหัวหัวน้ำหวานมี
เออ เออ เดี๋ยวพี่น้อง ผลงานของ ปลานี่
ให้มันได้ยังสี่นะแม
อืม่ บ
ถอดนี่ก่อนค่อยก่อน
บ่บู บ่บ่บูทอดตะกี้นี่
ใบมัน ดึงดึง เออเออเอาแบบนั้นก็ได้
ยัง
เมื่อกี้จัก
ตะกี้นี่ว่ากระบูโอ้ยสามเถี่ยวสี่เถี่ยวโอ้ตายตาย
จับเอาไป
แถมถือ <laughs> ลูกหลงพร้อม เออ
ยาสั่นไหมล่ะ
อืมจวดอีกแล้ววะ <laughs>
ขาดขาดติขาดของติ
อืม หัดของ <laughs> นะเนี่ย
อืม ติดเอียงตรงนี้หนึ่ง
อืมโอเค
เอา
ครับเป็นไรครับพี่น้อง
ให้เจ้ามาถือ
อืม
อ่าถือให้ถือบ้องเด้อ
อืม อืมอืม
เอาลง ลง
โอเค
โอ้น้ำหวานแตก